สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งกดมาเจอช่องแมนนะคะ แมนรักการเดินทางขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆ จอดแคมปิ้งแบบ car camping กับคุณทัพทิมปาเจโร่ Gen 1คันนี้ค่ะ และแมนก็ชอบการอยู่บ้านด้วยเหมือนกัน ใกล้ถึงช่วง Low season แล้วสำหรับการออกเดินทางไปแคมปิ้งหรือเปล่าคะ ปกติแมนแคมป์ได้ตลอดทั้งปีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าแมนอยากออกไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะ เลยทำให้ทุกครั้งที่ได้ขับรถออกจากบ้านก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลายค่ะ วันนี้แมนไปแคมป์ไม่ไกลจากที่บ้านนะคะ ไร่หงส์ฉกาจอำเภอปากช่องค่ะ ช่วงนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีบรรยากาศดูสวยไปอีกแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วพบกับแมนเองค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2:50นะคะ แมนกำลังเดินทางไปที่สระบุรีนะ วันนี้เราจะไปแคมป์กันที่ไร่หงส์ฉกาจค่ะ แมนออกจากบ้านมาตอนประมาณเที่ยงแล้วนะคะ เมื่อเช้าแมนไปร้านซักผ้านะคะ เอาผ้าไปปั่นแล้วก็อบด้วยนะ คือปกติแมนจะปั่นผ้าที่บ้านเวลาเดินทางเนี่ยแมนก็จะไปร้านที่เขาเหมือนจะมีตู้หยอดเหรียญนะคะ ก็คือเป็นตู้ที่แบบซักด้วยแล้วก็อบด้วยนะ ดีมากๆเลย แล้วคือรอบนี้อะค่ะแม้นะยังไม่ได้ซักผ้าจริงจะซักตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าไม่ทันนะคะ เช้านี้ก็เลยไปซักผ้าก่อนนะ ก่อนที่จะออกมาวันนี้ค่ะ และแมนก็มีแวะนะไปซื้อพวกของสดนะคะ เมนูวันนี้จะทำเป็นหมูสามชั้นอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะคือแมนตั้งใจจะเอามาพันกับตัวแป้งนะคะ ที่เอาไว้แรปนะ แต่ว่าที่แมนไปโลตัสเมื่อช่วงบ่ายเนี้ยเขาไม่มีนะคะ เลยได้เป็นแป้งโรตีมา ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่ว่ามันอุ่นคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเอาไปใส่บนกระทะนะแล้วแม้แต่ยังไม่เคยกินโรตีสำเร็จรูปที่เหมือนเอามาอุ่นบนกระทะอย่างเดียวอะนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ เมื่อกี้แมนจอดซื้อเมล็ดกาแฟนะที่สตาร์บัคค่ะ แล้วก็เลยโทรไปที่ร้านนะคะ ดูว่ามีที่ว่างไหมนะ เขาบอกว่าวันนี้ว่างนะคะ แล้วที่ร้านนะคะเขาก็ถามว่าเรามาจากทางไหนแมนบอกว่าไปจากทางปทุมนะคะ เขาก็บอกว่าถ้างั้นตาม GPS ไปได้เลยนะ ถ้าให้เดาก็คือถ้ามาจากทางอื่นเนี่ยอาจจะต้องปักหมุดอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมาจากทางปทุมก็ ลองเช็คกับที่ร้านดูนะคะ ว่าต้องปักหมุดยังไงนะ ที่นี่ที่แมนดูมาก็คือเขาจะเป็นวิวภูเขานะคะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงด้วยนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกทีนึงค่ะ
เราเดินทางมาถึงที่ไร่หงส์ฉกาจแล้วค่ะ ตรงนี้แม้เร่งความเร็วนะคะ ให้ดูทางขึ้นค่ะ รถเก๋งสามารถขึ้นได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังหน่อยค่ะ ทางชันนิดหน่อยเป็นบางช่วงนะคะ
แม้นถึงที่ไร่หงส์ฉกาจเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นทางเดียวกับที่ไปที่เขาใหญ่นะ แม้น่ะจอดอยู่ตรงด้านหลังตรงนู้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะตก แล้วก็เลยเดินมาดูบรรยากาศ สวยมากๆเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมกราคมนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30แล้วนะคะ แม้ยังไม่ได้กาง tarp ท้ายรถนะ เดี๋ยวจะกาง tarp ท้ายรถแล้วนอนในรถนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำเมนูวันนี้นะ หิวมากยังไม่ได้กินแบบ ยังไม่ได้กินข้าวจริงจังเลยกินแต่ลูกชิ้น นี่คือเสียงเขาคุยกัน มันก็อยู่นู่นนะ เอ้ยอย่าทะเลาะกันตอนนั้นอยู่นั่นใช่ไหมคะ แล้วแตงกวาก็ นอนมองอยู่ข้างบนแบบนี้ <laughs> กระดิกหางนิดๆแตงกวา ยังไง แตงกวานอนอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวติดทับก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวติดทับก่อน หลบหน่อย แตงกวา แตงกวา แตงกวากินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง แตงกวามานี่ แตงกวา ปล่อยเชือกได้ยัง จะกระโดดลงหรือเปล่า ฮะ จะกระโดดลงไหม แมนกางทาร์ปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ทาร์ปของเรานะ แล้วคือวันนี้รู้สึกว่าแบบพื้นที่ด้านหลังเยอะกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าแมนปรับเสาให้แบบสูงนะคะ คือทุกที่อ่ะก็คิดว่าแบบปรับสูงแล้วนะ แต่จริงๆแล้วก็คือปรับสูงได้อีก อันนี้ก็คือสูงโปร่งมากๆ มีลมมาเรื่อยๆนะ แล้วไม่มียุงนะคะ ตอนนี้ประมาณ 6:30 นะ เดี๋ยวแมนจะทำกับข้าวเย็นนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นจานนะคะ ที่ล้างตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บนะ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บ แตงกวาว่าแก๊สจะพอ ก็เดี๋ยวเราต้มหมู3ชั้นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปย่างนะ แต่ว่าวันนี้คือปกติแมนจะมีเป็นเตาเล็กๆใช่ไหมคะ ที่เห็นกัน กับอีกอันนึงจะเป็นเตาแก๊สปิกนิกนะ อันนั้นแก๊สหมดนะคะ แล้วตัวกระทะเกาหลีแมนอะวางกับอันเล็กๆอันนี้รู้สึกมันจะ เหมือนไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวลุ้นๆเอาว่าจะยังไง เพราะว่าปกติจะใช้เป็นตัวกระทะเกาหลีกับตัวเตาแก๊สปิกนิกอันนั้นนะคะ ล้นไหม ล้นไหม ไม่ล้น โอเค
อันนี้เป็นแป้งโรตีนะคะ เขาบอกว่าเอาไปอุ่นกับกระทะนะ แม้นจะอุ่นกับตัวกระทะเกาหลีเลยนะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง <laughs> เข้ากับหมูสามชั้นเราหรือเปล่านะ ข้างในจะเป็น แผ่นแยกๆมาแบบนี้นะคะ อันนี้แป้งนะคะ แต่แม้นว่าเพราะว่ามันเป็นกระทะที่แบบย่างหมูไปอ่ะ มันก็เลยไหม้เร็วนะ เดี๋ยวแม้นจะเปลี่ยนกระทะรอบสองนะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะลองกินก่อนนะ แม้นลืมโคชูจังนะคะ ที่บ้านเราไม่อยากซื้อกระปุกใหม่นะ ก็เลยเอ๊ะ เอาอะไรดี ได้ซอส ศรีราชามานะคะ มันน่าจะห่อไม่ได้ไหม มันแรปไม่ได้นะ สรุปแล้วแป้งโรตีห่อไม่ได้นะ <laughs> คือแผ่นเล็กไปอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้แม่ลองกินแล้วคืออร่อยมาก อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ซอส เสือร้องไห้ ซอสพริกศรีราชานะคะ อร่อยกินกับกิมจิ ก็เดี๋ยวจะกินแป้ง <laughs> แป้งค่ะ ถึงแม้ว่าจะห่อไม่สำเร็จแต่ว่าอร่อยมากนะ หมูครั้งนี้แมนทำชิ้นใหญ่ด้วยอะเพราะว่าแมนจะเอามาแบบพันเนาะ
Sleep long stretches. I know he can. And he did it. And then we had a little bit of the form in the middle of the night. That's where mine goes. So that I have got a stack. Okay, we kind of like need to put away. Today I started, did all of the stuff, and then he woke up 2 hours later because he pooped. Can't fault him for that. And then he woke up 2 hours later because he had to poop. Domestic. My food is obviously cold.
ตอนนี้แมนเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะคะ สองทุ่มครึ่งนะ อุณหภูมิ 25 องศานะคะ ตอนแรกอะมีลมมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะ
On right now and just, you know what I mean? Okay, I'll stop. Ew. Heat's on, you've got water. Come. Up. Get up. Up.
นอนเลยว่าแตงกวา มาปูที่นอน หลบหน่อยจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ อุณหภูมิ 24 องศากว่าๆนะ เดี๋ยวสักพักแมนจะนอนแล้วนะคะ ที่นี่ตอนหัวค่ำไม่มียุงนะ มีแค่ตัวเดียวมั้งแมนไม่ได้จุดธูปกันยุงด้วยนะ วันนี้แมนง่วงไวมากๆนะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มก็เริ่มง่วงแล้วนะ ไปอาบน้ำตอนประมาณ 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็เข้ามานั่งเล่นในรถนะ นอนดู YouTube นะคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะนอนแล้วพรุ่งนี้ อยากตื่นแต่เช้านะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้านะ คิดว่าน่าจะบรรยากาศดี
จะขึ้นยัง
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงกว่านะคะ อากาศดีนะ เมื่อเช้าแมนตื่นมาตอนประมาณ 7 โมงนะคะ อุณหภูมิประมาณ 21 องศานะคะ แล้วเมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากนะ แล้วตอนนี้เก้าอี้แมนนะคะ คือตากอยู่นะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเห็นมีรอยเท้าน้องแมวนะคะ คิดว่าน่าจะไปนอนบนเก้าอี้แมนตอนแมนนอนนะ แต่ว่า เขาไม่ได้แค่นอนอะ เขาฉี่แบบฉี่จองที่ด้วยอะ น่าจะเป็นตัวผู้เมื่อคืนนี่แหละ เพราะว่าแตงกวาเป็นตัวเมียนะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยล้างแล้วก็ตากอยู่นะ คือที่นี่อะค่ะ ถ้าเป็นช่วงแบบหน้าฝนนะคะ หรือแบบช่วงปลายๆเมษานะ ก็จะเขียวนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นปีนะคะ สีต้นไม้เขาก็จะเป็นสีส้มๆเหลืองๆนะ แม่ไม่แน่ใจอันนี้เราเรียกว่าแบบฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่า ก็คือเป็นแบบช่วงที่ใบไม้แบบเริ่มเปลี่ยนสีอะ แล้วส่วนใหญ่เราจะไปแคมป์กันช่วงหน้าหนาวหน้าฝนหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแมนอะ ไปได้ทั้งปีนะ หน้าร้อนแมนก็ไปได้ คือจริงๆเหมือนแบบอยากขับรถออกไปแบบไปนั่งที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ จริงๆช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ชอบไปนั่งริมทะเลนะ แมนเขียน journal ติดต่อกันมาประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ เขียนเกือบทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครตามแมนมาเรื่อยๆ น่าจะพอได้ยินแมนบอกไว้บ้างค่ะ ว่าการเดินทางคนเดียวสำหรับแมนน่ะคือการที่ช่วยให้แมนน่ะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้รู้ว่าความสุขของแมนแล้วจริงๆคืออะไรค่ะ และอีกอย่างที่ช่วยทำให้แมนรู้จักตัวเองมากขึ้น คือการได้เขียน journal ค่ะ เขียนบันทึกในทุกๆวัน เพราะชีวิตเราในแต่ละวันเกิดเรื่องราวมากมายค่ะ และมีความคิดมากมายเกิดขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องกังวลใจเรื่องทุกข์ใจนะคะ การเขียนบันทึกสำหรับแมนแล้วคือการได้เห็นความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองในแต่ละเรื่องจริงๆค่ะ บางครั้งบางอย่างก็ยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนนะคะ แต่การได้เห็นว่าจริงๆแล้วเรากำลังกังวลกับเรื่องอะไรกันแน่ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจปัญหามากขึ้นค่ะ อันนี้ แป้งโรตีนะคะ แล้วก็ไข่ คน ซุปฟักทองอร่อยนะคะ เดี๋ยวแมนแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ คือตอนแรกอะไม่คิดว่าแบบจะเข้มข้นขนาดนี้นะ หรือว่าแมนใส่น้ำน้อยไม่แน่ใจ แต่อันเนี้ยแมนว่าพอดีเลย กินกับ แผ่นแป้งโรตีแล้วก็ไข่คนนะคะ นี่ไข่คน แมนคิดว่ารอบหน้าไข่ ฟองเดียวก็พอนะ <laughs>
แมนออกมาจากที่ไร่หงส์ฉกาจแล้วนะคะกำลังจะเดินทางต่อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ